สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่ทันโลกมาแล้วนะคะ เช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม คุณผู้ชมอยู่กับแคลร์ ปัจฉิมานนท์นะคะ แล้วก็คุณณัฐชากิจโมกค่ะ
แล้วก็ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณคลา คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณมินนี่ เช้านี้นะข่าวต่างประเทศเป็นเรื่องของไทยก่อนละกัน ก่อนที่เราจะไปเรื่องที่เราพาดหัวเอาไว้นะคะ คุณผู้ชม วันนี้เนี่ยคือเนื่องจากว่ามีคุณผู้ชมทักเข้ามาในไลฟ์สตรีมเนี่ยนะคะ เมื่อวันก่อนเป็นแชทบอกว่า เออสนใจเรื่องของ เจอรี่ เอปสตีน ว่ามันเป็นเรื่องยังไง เกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีทรัมป์ยังไง ทำไมตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวที่หลายคนพูดถึงนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าที่มาที่ไป แล้วก็ เอ่อ ความคืบหน้าล่าสุดให้ฟังกัน แต่ก่อนที่จะไปที่ เจอรี่ เอปสตีน ที่เราพาดหัวไว้เนี่ย เรามาที่เรื่องของเมืองไทย ซึ่งตอนนี้เป็นข่าวทั่วโลกคุณผู้ชม อยากให้ดูพาดหัวข่าวเหล่านี้
ค่ะ
คุณมินนี่ดูพาดหัวข่าวเหล่านี้นะ มีหลายสื่อมากนะคะ ทั้ง The Guardian นะคะ South China Morning Post ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี เล่นเรื่องเหล่านี้หมดเลย นั่นก็คือเรื่องของวงการพระไทย แล้วก็เรื่องของคุณกอล์ฟ สีกากอล์ฟ
อืม สีกากอล์ฟเรียกข่าวทั่วโลกนะเรื่องนี้จริง
คือ ใช่และ
ๆ แล้ว
อืม คือรายละเอียดเนี่ยชาวไทยรู้อยู่แล้วล่ะ เราคงไม่เล่ารายละเอียดให้ฟัง แต่อยากนำพาดหัวมาให้ได้ดูกันเนี่ยนะคะ ว่าเขาพูดถึงประเทศเรากันบ้างยังไงบ้างนะคะ เนี่ย The Guardian นะคะ
อืม
ก็เรื่องนี้อยู่ใน Wire Service ด้วย ก็คือพวก เอ พี Reuters ก็รายงานดังนั้นนะคะ ก็มีเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศเนี่ย หลายฉบับที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาไว้บนหน้าเว็บไซต์ด้วยนะคะ ก็พูดถึงเรื่องของวงการสงฆ์ไทยสั่นสะเทือน เพราะว่ามีการแบล็กเมล์กันเกิดขึ้นนะคะ นี่แหละค่ะ
เมื่อคืนมินก็นั่งไถฟีดก็ไปเจอของ บี บี ซี เหมือนกันที่เขาทำเป็น Explainer เลยนะคุณผู้ชม คุณแคลร์ที่เล่าอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในไทยที่เกี่ยวข้องกับคดีเนี่ยค่ะ สีกากอล์ฟ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะไปหมด
ใช่
แล้วก็ได้ยอดไลก์ไปค่อนข้างเยอะด้วย เรียกได้ว่าคนก็สนใจทั่วโลกอะเนาะ
อืม
แล้วก็เป็นคดีที่ใหญ่ มีคนบอกในคอมเมนต์ด้วยค่ะว่า บอกว่า บี บี ซี น่าจะต้อง หรือว่า Netflix เนี่ยจะต้องมาทำสารคดีเรื่องนี้แล้ว
<chuckles>
อือฮึ
คนก็งงกันแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ย หลายคนก็คงสงสัยว่า โอ้โฮ มันแบบวงการ คือพระลาออกไปหลายรูปมากแล้วนะคะ สึกออกไป แล้วก็เรื่องของจำนวนเงินเนี่ย
อืม
หลักร้อยล้านบาทเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ นี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวนะคะ อ่ะ ส่งข้อความเข้ามาคุยกันได้ คุณ Bianca วันนี้ส่งมือเข้ามาทักทายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เราพยายามจะแบบอยากให้มีคอมเมนต์นะ ถ้าเกิดใครส่งคอมเมนต์เข้ามาก็อาจจะอ่านคั่นข่าวจากตอนที่บางทีเมื่อก่อนเนี่ยเราจะอ่านแบบช่วงท้ายรายการเลยนะคะ ซึ่งบางคนก็แบบส่งคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็ไปแล้วอะไรเงี้ย เพราะว่า แปดโมง แปดโมงครึ่ง มันเป็นเวลาเริ่มงานแล้วใช่ไหม
อืม
คุณผู้ชมก็สามารถส่งคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะคะ ช่วงนี้
บางคนอาจจะฟังเราระหว่างขับรถหรือเปล่า รถติดหรือเปล่า
อืม
บอกได้นะ จะได้เตรียมตัวก่อนขับออกไปที่
<laughs>
Thai PBS
<chuckles> ใช่ค่ะอ่า
อืม
ชมจากที่ไหนนะคะ ก็ส่งข้อความเข้ามาเล่าให้เราฟังได้ค่ะ เอาไปที่เรื่องของ Jeffrey Epstein ดีกว่า
อือฮึ
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคุณมินนี่ เพราะคุณมินนี่พาดหัวไว้แบบ โอ้โฮ
<chuckles>
เมื่อคืนนี้เปิดแชทมา โอ้โฮ พาดหัว เขย่าอะไรนะ
ก็คือ
เขย่าบัลลังก์เหรอ
อืม ทรัมป์ ก็คือปกติแล้วเนี่ยมินมองว่า
เขย่าบัล
MAGA หรือว่าคนที่เข้า เขาเรียกว่า ชอบทรัมป์มาก ๆ เนี่ย ก็จะชอบทรัมป์
อา
แล้วก็เขาเรียกว่ามีจุดยืนที่ชัดเจน ถูกไหมคะ แล้วก็แต่ละอย่างที่
ค่ะ
Democrat เคยออกมาโจมตีทรัมป์เนี่ย ก็เขย่าบัลลังก์เขาไม่ค่อยได้ เพราะเขาก็จะมีจุดยืนชัดเจนของเขา แต่คดีของ Jeffrey Epstein ถ้าเกิดคุณผู้ชมเคยติดตาม ก็คือจะเกี่ยวข้องกับ อ่า คดีการค้าประเวณี โดนกล่าวหาหลาย ๆ อย่างนะคะว่า เขามีแบบว่ามีไปสรรหาผู้หญิง อะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะนำไปค้าประเวณี แต่ Jeffrey Epstein เนี่ยได้จบชีวิตตนเองในคุกสหรัฐเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่คดีไม่จบค่ะ
อืม
เพราะว่าเกี่ยวข้องกับคนดังเยอะมาก
อืม
เกี่ยวข้องกับวงการมหาเศรษฐีเยอะมากนะคะ แล้วเกี่ยวข้องกับทรัมป์ยังไง ก่อนหน้านี้ค่ะมีสมาชิกของรัฐบาลทรัมป์แล้วกัน มีหลุดออกมาบอกว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีไฟล์ที่เรียกว่าเป็น client list หรือว่าเป็น list ของลูกค้าของ Jeff อ่า
อืม
Epstein ใช่ไหมคะ แล้วเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้รับการเปิดเผยจนถึงทุกวันนี้ทุกคนก็สงสัยว่า list นั้นน่ะ ทำไมทรัมป์ถึง รัฐบาลทรัมป์ถึงไม่นำมาเปิดเผย แล้วมี list นั้นจริง ๆ หรือเปล่า คนก็ เอ๊ะ อันนี้เป็นการ Republican ต้องการปกปิดอะไรหรือเปล่า มีใครอยู่ใน list หรือเปล่า list list นั้นนะคะ ก็เป็นประเด็นขึ้นมาคุณผู้ชม รุนแรงถึงขนาดที่ว่า มีรายงานนะคะว่าชาว MAGA MAGA ก็คือ อ่า Make America Great Again เนี่ย แล้วเขาจะมีหมวกใช่ไหม ถ้าเกิดจำได้
อืม
ที่เขาหาเสียงกัน ทรัมป์เลยเอาหมวกมาเผาแล้ว เพราะว่าบอกว่าต้องเปิดเผยความจริงได้แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นเสียงแตกอยู่ในพรรค Republican เช่นเดียวกัน ซึ่งทรัมป์ก็ออกมาบอกว่า โอ้โฮ เรื่องแบบนี้นี่มันแบบว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระมาก แล้วก็เป็นเรื่องที่จริง ๆ แล้วเนี่ย Democrat ต่างหากที่เอาเรื่องนี้เพื่อที่จะมาโจมตีรัฐบาลของเขานะคะ อืม ก็ประ
อืม
ตอนนี้ก็ได้รับกระแสกดดันอย่างหนักว่าให้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดี
ใช่ อืม
เอปสตีน ออกมานะ ก็เรียกได้เป็นคดีใหญ่มาหลายปีนะคะ คดีของ เอปสตีน
ใช่เหตุเกิด
อืม
คือคดีเขาเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะคุณผู้ชม ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะ ก็นานมาแล้ว
อืม
ทีนี้ทำไมมันเพิ่งเป็นเรื่องเป็นราว คือว่าก่อนหน้านี้ตอนที่ทรัมป์หาเสียงเนี่ย ทรัมป์หาเสียงเกี่ยวกับการกำจัด Deep State หรือว่ารัฐในรัฐ จำได้ไหม คุณผู้ชมบอกว่าไอ้พวกที่มีความลับของรัฐบาลทั้งหลายเป็นกลุ่มคนที่อยู่เป็น
อืม
Deep State แล้วก็ เอ่อ ดูแลผลประโยชน์ คือหาผลประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่ม ทรัมป์ก็บอกว่าถ้าเกิดเขาได้เป็นประธานาธิบดีตอนที่หาเสียงอะนะ เขาบอกว่าเขาจะกำจัด Deep State คุณผู้ชม ซึ่งเรื่องของไอ้ list ที่ว่าเนี่ย client list เนี่ยนะคะ ก็คือไฮโซทั้งหลายหรือว่าลูกค้าหรือว่าคนสนิทของ
อืม
Jeffrey Epstein ที่อยู่บนรายชื่อเนี้ย ชาว MAGA ก็อยากจะรู้ว่ามันคือมีใครกันบ้าง คือมันกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของ Deep คือสิ่งหนึ่งที่ Deep State พยายามจะปกป้องอะ ในความ ในความรู้สึกของเขาอะ ก็คือการที่ให้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องของ client list เนี่ย ซึ่งเราก็ไม่ ยังไม่รู้นะว่ามีหรือไม่มีตอนเนี้ย มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าคือคนก็มองว่าทำไมถึงไม่เปิดล่ะ ทำไมถึงต้องปกป้องคนที่แบบเป็นคนรวย คนที่อยู่ในระดับ High End ของสังคมอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยชาว MAGA ก็เลยไม่พอใจกับเรื่องนี้ว่าทำไม ทำไมรัฐบาลทรัมป์ไม่เปิดเผยสักทีอะไรเงี้ย ทีนี้เนี่ยตัวจุดยืนของทรัมป์เนี่ยมันก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ คือเขาก็ยังนิ่งๆเฉยๆอยู่ เพราะว่าอย่าลืมว่าเนี่ยค่ะจากภาพนี้ที่เราเห็น
อือฮึ
ทรัมป์กับเจอร์รี่ เอปสตีน เขาก็มี connection คือรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนทรัมป์แบบลงทุนอสังหาในนิวยอร์กใหม่ๆอ่ะ
อืม ค่ะ
เนี่ยช่วงนั้นน่ะ แล้วทีนี้
ต้องขอบ ขอบคุณโปรดิวเซอร์มาก เพราะภาพนี้คุณผู้ชมย้อนกลับไปกี่ปี
ก็พยายามหาอยู่ ตอนแรกเขาก็พยายามหาอยู่ มันมีภาพนิ่งใน New York Times แต่อันเนี้ยเป็นวิดีโอมาเลย ก็คือเนี่ยแหละ ทรัมป์ ทรัมป์ตอนเด็ก <chuckles> ทรัมป์ตอนที่ยังไม่ได้เข้าแวดวงการเมืองนะ ก็ไปปาร์ตี้กับ เจอร์รี่ เอปสตีน ทีนี้เนี่ยก็เลย เราก็เลยไม่รู้ว่าหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่า list นี้ รายชื่อนี้ถ้ามีอยู่จริงแล้ว ทรัมป์พยายามปกปิดหรือเปล่า เพราะว่าตัวเองเคยสนิทกับ
อืม
เอปสตีน ถูกไหม มันจะมีอะไรเกี่ยวกับทรัมป์ออกมาหรือไม่ หลายคนก็สงสัยกันอะไรเงี้ย ก็เลยถูกเรื่องเนี้ยถูกดึงขึ้นมาในช่วงนี้ ซึ่งทรัมป์ก็บอกว่า เรียกว่าเป็น Epstein hoax นะ หรือเป็นเรื่องโกหกเกี่ยวกับ เอปสตีน
อืม
อะไรเงี้ย อืม บอกว่าถูกเอามาช่วย มา เอามากลั่นแกล้งเขา อะไรเงี้ย
อืม
พวก ก็โทษ Democrat
ใช่ แล้ว Democrat ก็กัดไม่ปล่อยเลยเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าเป็นไม่กี่เรื่องที่สั่นคลอนบัลลังก์ทรัมป์จริง ๆ นะคะ
อืม ใช่ ก็ต้องรอดูว่ามันจะมีไหมเนี่ย ตกลงไฟล์ ไฟล์รายชื่อที่ว่านี้เนี่ย แต่ชาว MAGA แบบเล่นหนักนะ ถึงขนาดออกมาเรียกร้องบอกว่าให้
อืม
อ่า ไล่ออกนะ ให้ไล่ออกบุคคลสำคัญ ที่ เกี่ยวข้องกับคดีนี้มีใครบ้าง แพม บอนดี้ นะ อัยการสูงสุดใช่ไหม มีผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ Kash Patel แล้วก็รองผู้อำนวยการ เอฟ บี ไอ แดน บอนยีโน่ เนี่ยนะคะ ก็มีชาว MAGA ออกมาเรียกร้องให้ไล่ออก แต่ทรัมป์ก็บอก คือก็แล้วแต่ คือสมมุติว่าถ้าเกิดว่าแพม บอนดี้เนี่ยมีหลักฐาน แล้วเป็นหลักฐานที่เชื่อถือได้จริง หรือใช้คำว่า credible เนี่ย อยากจะเปิดก็เปิด
อืม
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร อย่างเงี้ย อืม อันนี้คือสิ่งที่ทรัมป์พูดเมื่อประมาณวันพุธที่ผ่านมา
อืม
อืม นั่นแหละค่ะ
ก็เนี่ยค่ะล่าสุดก็คือมีภาพของใน The Guardian ก็มีภาพหมวก MAGA ถูกเผาอยู่ใน
เผา <chuckles>
ใช่ ถูก ถูกเผาอยู่ในถ้วยอะไรสักอย่างหนึ่งเรียบร้อยแล้ว
มันมี accessory หลายอย่างนะ
อืม
MAGA มันมีหมวก มีเสื้อยืด อ่า
อืม
ผ้าพันคอ ลูกกอล์ฟ อะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะ อืม เหมือนมีหลายอย่างมากเลย accessory MAGA แต่ที่แบบเหมือนเด่นสุดก็น่าจะเป็นหมวกเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งหมวกก็มีทั้งแบบของลิขสิทธิ์ แล้วก็ ของ ของก๊อปเต็มไปหมดนะ
อืม <chuckles>
<chuckles> ใช่ไหม อะ ไหนดูซิคอมเมนต์ คุณพรตบอกว่าสวัสดีครับนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าเบื่อข่าวพระเลยล่ะ มา อ๋อ เบื่อข่าวพระเลยมาช่องนี้
เลยมาช่องนี้ โอเคค่ะ เราจะไม่พูดข่าวพระแล้วค่ะ <chuckles>
ข่าวพระเราแค่เอามาให้ดูอยู่นิดเดียวค่ะ
โอเค
อันนี้เราพูด ช่อง ช่องนี้คุยข่าวต่างประเทศนะคะคุณผู้ชม ส่งข้อความเข้ามาคุยกันได้นะคะ ตอนนี้คุณ Bianca บอกว่า มัสก์โพสต์รัวๆเลยเรื่องนี้
พระนี
อ๋อใช่
้
ใช่สิ
อืม
ก็ตอนนี้ทะเลาะกับทรัมป์อยู่ อะ Jeffrey Epstein จะเป็นยังไงเนี่ยนะ เดี๋ยวรอดูกันนะคะ อ่า อีกเรื่องนึงเกี่ยวกับคุณทรัมป์นะ เพราะว่าหลายคนก็ให้ความสนใจกับตัวผู้นำสหรัฐนะคะ มีข่าวเกี่ยวกับสุขภาพของเขามาเล่าให้ฟังนิดหน่อย คือล่าสุดเนี่ย โฆษกทำเนียบขาวเพิ่งออกมาแถลงเมื่อคืนในบ้านเรานะคะ คือเวลากลางวันที่วอชิงตันดีซีเนี่ย เขาบอกว่าทรัมป์เนี่ย อ่า พบว่ามีภาวะหลอดเลือดดำบกพร่องเรื้อรังค่ะ ก็มีภาพก่อนหน้านี้เนี่ย
อืม
มันเป็นภาพมือเขาเนี่ย มือบวม ขาบวมเนี่ยนะคะ ซึ่งหลายคนก็บอก โอ้โห บวมมากเลยนะ แล้วก็มีการแบบใช้เมคอัพ ใช้เครื่องสำอางเนี่ยปิดเอาไว้ ก็สงสัยกันว่า เอ๊ะ ทรัมป์เป็นอะไร อะไรเงี้ย ล่าสุดแคโรไลน์
อืม
เลวิต โฆษกทำเนียบขาวก็แถลง เขาบอกว่ามีอาการมือขวาและขาท่อนล่างบวมนะคะ ก็เลยไปตรวจดู หลายคนก็เป็นห่วงกังวล เอ๊ะ ป่วยหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า ปรากฏว่าเนี่ยค่ะ พบว่าเป็นภาวะหลอดเลือดดำบกพร่อง แต่ไม่เป็นอันตราย เขาบอกว่าไม่มีอะไร คือเป็นภาวะที่พบได้ในคนที่อายุสูงกว่า เจ็ดสิบ ปี ทรัมป์ก็จะเจ็ดสิบเก้า
อืมทรัมป์
แล้ว <chuckles> เจ็ดสิบเก้า
สิบเก้า
แล้ว
น่าจะ เจ็ดสิบเก้า
<chuckles>
เลยค่ะ อีกปีหนึ่งคือแปดสิบ
ใช่
แล้วคุณผู้ชม
จะแปดสิบ แล้วอะ อืม
อืม
ยังตีกอล์ฟอยู่นะ ยังเรียกว่าแข็งแรง
อืม
<chuckles> ยังไปไหนมาไหน แล้วก็เจรจาภาษีด้วยตัวเองอยู่นะคะคุณผู้ชม เรื่องภาษีเช้านี้ก็ยังเงียบๆไปนะ ล่าสุดสัปดาห์นี้ได้อินโดนีเซียมา หนึ่ง ดีล ก็น่าจะโอเคแล้ว Good Weekend สำหรับทรัมป์นะคะ
ค่ะ
อืม
อาจจะต้องรอเดือนหน้าเนาะ
ค่ะ
วันเส้นตายของเขาที่ว่าจะขึ้นจริงหรือเปล่าของแต่ละประเทศ
หนึ่ง
อืมจริง
หนึ่งสิงหาใช่ไหม?
ๆเมื่อวานถ้าเกิดพูดถึงเรื่องภาษีมี quote อันหนึ่งที่มินชอบมากเลยของ มาจาก
อืม
ผู้นำบราซิล เขาบอกว่า ทรัมป์ทำแบบนี้เนี่ยจริง ๆ แล้ว ทรัมป์ไม่ใช่ Emperor of the world ก็คือเขาออกมาต่อต้านว่า ทรัมป์เนี่ยจริง ๆ แล้วเขาไม่ใช่จักรพรรดิของโลก แล้วเอาภาษีเนี่ยมาขึ้นภาษีใส่ทุกประเทศแบบนี้ได้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย เรื่องภาษีนี่จริง ๆ ต้องติดตามต่อไป ที่คุณแคลร์บอกอินโดนีเซียล่าสุดโดนไป
อืม
สองสาม วันที่แล้ว สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด
อืม ใช่ค่ะ
อืม แบบ
ก็ของไทยเราก็กำลังพยายามเจรจาอยู่นะ แล้วก็ดูท่าทีแล้วเนี่ย
อืม
อาจจะไปแนว ๆ กับ แนวเดียวกับอินโดนีเซีย เวียดนาม คือจะเปิดตลาดไทยให้สหรัฐสามารถส่งสินค้าเข้ามาได้ โดยที่ไม่คิดภาษีของ ของทางฝั่งเรา ไม่คิดที่เขาส่งมาขาย แต่เขาจะคิดเราไม่รู้เท่าไร
อืม
สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะคิดอะไรมากกว่านั้น แล้วก็มันจะมีเรื่องของ Transshipment ใช่ไหมคะ หมายถึงว่า ไอ้คำนี้ก็ไม่ค่อยได้เจอนะ แต่ Transshipment หมายถึงว่าสินค้าที่ส่งมาจาก อ่า อีกประเทศหนึ่งเป็นประเทศ อ่า ต้นทาง อย่างเช่น ยกตัวอย่างจีน เอาส่งเข้ามาในไทย แล้วก็อาจจะมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ประกอบชิ้นส่วนมาแพ็กมาอะไร แล้วติดสติกเกอร์ว่า Made in Thailand อย่างเงี้ย ต่อไปนี้ทำไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าทำแบบนี้เนี่ย เขารู้ว่าต้นทางเป็นจีนหรือเป็นที่อื่นเนี่ย เขาก็คือจะคิดภาษีเยอะขึ้นกว่าสินค้าที่ส่งออกจากไทยโดยตรง อืม
อืม
ใช่ค่ะคุณผู้ชม อ่ะ เราไปที่ประเทศเพื่อนบ้านกันดีกว่า แคนเบเดีย คุณพระ คุณอ่านว่าอะไร อ่านว่าพลัด ปราด พลัด ปราดพรต My God ภาษา <chuckles> ภาษาไทยมาเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันอ่านยาก ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆนะครับ ขอบคุณค่ะ อืม อ่ะ ประเทศเพื่อนบ้านวันนี้เราต้องเช็ค Khmer Times ซะหน่อย เพราะรายการวันนี้เนี่ย
<chuckles>
รายการนี้เนี่ยไม่ต้อง ก็เราก็ต้องดูสถานการณ์เพื่อนบ้านอยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะว่ายังเป็นเรื่องที่เรียกว่าก็เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ เรื่องไทยความสัมพันธ์ไทยกับเพื่อนบ้านนะคะ
อืม
อ่ะ เมื่อวานนี้ค่ะ มันก็มีข่าวของ เอ่อ ผู้ว่าจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตเมนเจยเนี่ยนะคะ คุณอุ้มรีเทรก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมพื้นที่บริเวณชายแดนปอยเป็ดค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคนแถวนั้น เขาก็บอกมีให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวของ Khmer Times ก็เอามาโค้ดบอกว่า เอ่อ ประชาชนที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยได้รับผลกระทบโดยเฉพาะธุรกิจรายเล็กๆ แล้วก็คนที่เป็นแรงงานข้ามชาติ คือหมายถึงว่าคนที่ข้ามไปข้ามมาระหว่างไทยกับกัมพูชามาหางานทำมารับจ้างเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าแต่ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาเนี่ยก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะ ก็คือต้องบอกคนแถวนั้นว่าให้ใจเย็น แล้วก็คิดถึง อ่า การทุ่มเทให้กับประเทศเป็นหลัก ทำงานให้ประเทศเป็นหลักนะ อันนี้ก็
อือฮึ
พูดถึงอยู่ แล้วก็ ก็ไม่มีอะไร ก็เรารายงานเกี่ยวกับสถานการณ์ทั่วไปไปตรวจก็เรียบร้อยดี เข้มงวดขึ้นนะ ในแง่ของจุดผ่านแดน แต่ทีนี้ตอนท้ายของบท บทข่าวเนี้ย มันก็ย้อนกลับไปสิ่งที่คุณมเนตพูดอีกว่าเรื่องของการเปิดด่าน ก็ยังคงยืนยัน
ค่ะ
<chuckles> ก็ยังคงยืนยันเหมือนเดิมคุณผู้ชมบอกว่ามี สาม ข้อที่ให้ไปบอกว่าประเทศไทยเนี่ยจะต้องเปิดด่านก่อน เปิดโดยที่ อ่า ไม่ต้องมีข้อแม้นะ เปิดแล้วก็
อืม
อ่า ต้องให้คำมั่นว่าจะไม่เปิดปิดเปิดเปิด แล้วก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยกลับไปเหมือนกับช่วงก่อนที่จะมีปัญหา เขาระบุวันที่ เจ็ด มิถุนายนด้วย ขอให้เหมือนกลับไปเหมือนสถานการณ์ก่อนวันที่ เจ็ด มิถุนา อืม
ก็คือก่อนที่จะมีการปะทะกันเนาะ
อืม จริงๆมันปะทะ ยี่สิบแปด ใช่ไหม แล้วก็มีเรื่องมีราว มีคลิปเสียงหลุด มีอะไรนั้น แล้วก็นอกจากนี้เรามีเรื่องของ สแกมเซ็นเตอร์ ด้วย ที่
อา
กัมพูชาใช่ไหมคุณมินี่ เมื่อวานเราคุยกันอยู่นะเรื่องข่าวเนี้ย
จริง ๆ วันนี้ก็ เขาก็มาพาดหัวอยู่เนาะ ใช่ไหม Thai PBS
อืมจับครั้งใหญ่
โอ้ ใช่ จับครั้งใหญ่ก็หลังจากที่หลายฝ่ายก็ตั้งข้อสังเกต แล้วก็กล่าวหาว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย Scam Center ตั้งอยู่ที่กัมพูชานะคะ แล้วก็มีข้อมูลจาก อ่า ยู เอ็น ต่าง ๆ อะไรที่ออกมาล่าสุด Khmer Times ก็มีบทข่าวแล้วกันที่ออกมาบอกว่าเนี่ย
อืม
ตอนนี้รัฐบาลของกัมพูชาได้เดินหน้าอย่างเต็มกำลังเพื่อที่จะทลายแก๊งคอลเซนเตอร์ในประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเป็น Frontline of this global battle ก็คือ <chuckles> เป็นแนวหน้าในการต่อสู้กับ Scam Center ต่าง ๆ นะคะ เขาก็เมื่อวานก็มีรายงานว่าบางส่วนของ Scam Center ที่เขาบุกเข้าไปเนี่ย ก็มีภาพตอนบุกเข้าไปด้วย ก็จะไปเจอเป็นชาวเวียดนามที่ทำงานอยู่ภายใน
อืม
Scam Center เนาะ แล้วก็ อ่า ส่งกลับประเทศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มีเพิ่มเติมเข้ามาอยู่หน้า Khmer Times เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แต่ก็คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ ก็คือย้ำว่ากัมพูชาเนี่ยเอาจริงเอาจังเรื่องนี้นะคะ เราก็จับตากันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไร นี่ก็มีภาพ
หลากหลายสัญชาติ ใช่ หลากหลายสัญชาตินะ
ใช่
เวียดนาม ไทยก็มี เขาบอกในรายงานนี้
อืม
บังกลาเทศ อินโด นะคะ มีคนจีน มีคนอินโดนีเซีย คนจีน คนเมียนมา ที่จับได้
อืม
แล้วก็ริบพาสปอร์ต ริบอะไรอย่างเงี้ยนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยจำได้ไหมว่าคุณทักษิณเคยออกมาพูดบอกว่า กัมพูชาเนี่ย เอ่อ เป็นแหล่งของพวกคอลเซนเตอร์ อาชญากรไซเบอร์ อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย อันนี้คือเหมือนกับว่ารัฐบาลกัมพูชาก็พยายามทำให้เห็นว่า
อืม
เขาเอาจริงเอาจังนะกับการปราบปราม
อืมเขาบอกเขาปิดแล้ว <unintelligible>
คือมาเอาจริงเอาจังเนี่ยรอบนี้
อืม แปดพัน
<chuckles>
เว็บไซต์ อะไรนะคะ
เออ มาเอาจริงเอาจังรอบนี้ หลังจากที่โดนวิจารณ์ไปนะคะ เขาก็จะพยายามแสดงให้เห็นว่ามันไม่ใช่อย่างงั้น ไม่ใช่อย่างที่พูดนะ อืม บอกว่าจับเป็นพันคนเลยอะ ล่าสุด
ใช่ เป็นพันคน
อืม ค่ะ อะ ไปที่เรื่องที่คุณมินนี่ถนัด
Labubu ใช่ไหม?
เห็นอยู่ เห็นอยู่ข้างหลัง หนึ่ง ตัวนะใช่ไหม
<chuckles>
ใช่เปล่า?
ใช่ค่ะ
อ๋อ <chuckles>
<chuckles>
เออ <clears throat> จริง
อืม
ๆ เราเคยพูดถึงเรื่อง Labubu ไปแล้วในรายการเช้านี้ที่ทันโลก ก่อนหน้านี้เป็นเป็นเดือนแล้วแหละ
มินเตรียม สองตัวด้วย
โอ้
อา
มีกี่ตัวมาเยอะนะเนี่ย <chuckles>
เยอะมาก
อา
<chuckles>
ฮุกของ เรา เรื่องของเราก็คือว่า Pop Mart เนี่ยนะคะ เขาบอกว่ากำไรช่วงที่ปิดไตรมาส สอง เนี่ย
ค่ะ
มันขึ้นเยอะมาก อย่างน้อยนะ กำไร กำไรนะ กำไรไม่ใช่ revenue ไม่ใช่รายได้ กำไร profit jump ขึ้นมา ขึ้นมาอย่างน้อยเนี่ย
อืม
สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณมอสโปรดิวเซอร์มันยังไม่ถึงภาพอันนี้ <chuckles>
น่ารักเชียว
มันยังไม่ถึง อันเนี้ยมัน อันนี้แอนิเมชันอันนี้เดี๋ยว
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังต่อไป คือ <chuckles> เอารายละเอียด เอารายละเอียด Labubu ก่อน เรื่องของ เรื่องของยอดขายก่อน อ่า คุณมินนี่ก็ได้ show off คอลเลกชัน Labubu ของตัวเองไปนะคะอา
คือเวลามินไปทำงานเนี่ยคุณผู้ชม มินมี Key <chuckles> Keychain ของมินด้วยนะ
ค่ะ
เป็นแบบ ที่เป็น Labubu ใช่
เหรอ? ทำไมต้องมีเยอะขนาดนั้นน่ะ
อาให้คุณปอเล่าก่อนแล้วกัน
อะ
<chuckles> แล้วค่อยเมาท์
<chuckles> โอเค อา เล่า ๆ ก็คือเขาบอกว่าในรายงานล่าสุดเนี่ยนะคะ บอกว่า Pop Mart ซึ่งเป็นบริษัท <clears throat> ที่ผลิตและจำหน่ายตุ๊กตา Labubu เนี่ยนะ ภาษาจีนเนี่ย อ่า เขาออกเสียงว่า ลาปู้ปู้ ภาษาไทยเรียกลาบูบู
<unintelligible> อืม
คน อ่า ยุ คนที่ใช้ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า Labubu อ่า ออกเสียงต่างกันไปนะคะ
<chuckles>
เขาบอกว่าในช่วง หก เดือนแรกของปีนี้เนี่ย กำไรกระโดดขึ้นไปถึง สามร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่า สาม เท่าของช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว คุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยราคาหุ้นของบริษัท Pop Mart เนี่ยนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐคุณผู้ชมเชื่อไหม
อื้อฮือ
จาก จากธุรกิจที่เป็นร้าน ร้านของชำเล็ก ๆ อะ แล้วก็ขายตุ๊กตาขายของเล่นน่ะ
อืม
ตอนนี้มันขยายได้ขนาดนี้นะคะ ก็ หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าแบบ วิธีการของเขาคืออะไร เขาบอกว่า เอ่อ จุดเด่นของเขาหลัก ๆ เลยเนี่ย ก็คือกล่องสุ่มนี่แหละ Blind box นะคะ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Blind box หรือว่า Mis Mystery box ก็ได้
อืม
ก็คือเรื่องของจ่อม กล่องจุ่มเนี่ย มันทำให้คนแบบเหมือนลุ้นอะ อาการคล้าย ๆ ซื้อลอตเตอรี่อะ ความรู้สึกมัน มันคือมันน่าจะเล่นกับความรู้สึกคนซื้อด้วยมั้งว่า ลุ้นว่าจะได้อะไร อะไรเงี้ย ถ้าเกิดออกมาแล้วมันไม่ใช่อย่างที่เราอยากได้ เราก็จะซื้อใหม่เรื่อย ๆ จนกว่าจะ ได้ สิ่งที่เราอยากได้ มันก็มี
คนที่อยากได้มากเขาก็จะยกบ็อกซ์นะ คุณผู้ชม
นั่นสิ มันก็เลยทำให้ยอดขายโตมากนะคะ ปัจจุบันเนี้ยบริษัท Pop Mart นะคะ มีทั้งตู้ที่สำหรับหยอดซื้อตุ๊กตา แล้วก็ร้านที่เป็นร้านใหญ่ ๆ ขายตุ๊กตาเนี่ย ถึงมากกว่า สองพัน แห่งทั่วโลกแล้วนะ
อืม
ก็เป็นธุรกิจที่เติบโตมาก แล้วนอกจากนี้เนี่ย ก็คือมีวิธีการขายที่แปลกใหม่ แล้วก็มีดาราหลายคน อย่าง Kim Kardashian นะคะ คุณลิซ่าก็เป็นแฟน Labubu ด้วย คุณมินนี่เซเลบของเราก็เป็นแฟน Labubu ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็มี collab กับหลายแบรนด์ หลายแบรนด์ดัง ก็คือ collab กับ Labubu ก็เลยทำให้ความนิยมเนี่ยสูงขึ้นไปเรื่อย
ใช่
ๆ อย่างเมื่อเดือนที่ผ่านมามั้ง
แล้วก็
มันมีตัวหนึ่งที่แบบสูงเท่ากับคนจริงอะ ขายไปแบบเป็นแสนเหรียญเลยนะ
อืม
ราคาเป็นล้านบาทอะ
แล้วตัวนั้นก็จะเป็น Labubu ที่เป็น Labubu ออริจินัลด้วยนะ คือจริง ๆ ตอนแรก Labubu จะไม่ได้หน้าตาน่ารักแบบนี้
อ๋อ
ใช่ไหม เขาจะเป็นหน้าแบบยาวๆ นิดหนึ่งกลม
แปลกๆอาใช่ๆเหมือนมันผอมกว่านี้
ๆ ใช่ ๆก่อนที่จะมาเป็นเวอร์ชันนี้ อันนั้นน่ะคือ ใช่ค่ะ
อืมๆนึกออก
เพรียวหน่อยตอนนั้น แต่พอเริ่มมาแบบ
อืม
ที่หน้าตาหรือว่า visual เปลี่ยนไปนี่ก็แบบปังเลย อืม แล้วเขาบอกว่าจริง
I see
ๆ แล้วเนี่ย หวังหนิงคือ ซี อี โอ ของ Pop Mart ตอนนี้ก็เขาได้เป็น หนึ่ง ในผู้ที่รวยที่สุด สิบ อันดับแรกของประเทศจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
อืม ที่ Pop Mart ได้
แต่ก็
เยอะขนาดนี้เนาะ
แต่ก็ของปลอมก็เยอะนะ
ของปลอมเนี่ย Labubu เขาจะเรียกว่า Lafufu นะ
Lafufu อ๋อเพิ่งความรู้ใหม่
ใช่ Lafufu คือของเลียนแบบ Labubu ใช่ ซึ่งแล้วก็มีบางสำนักข่าวรายงานด้วยค่ะว่า
อ๋อ
คือด้วยความที่ Labubu เนี่ยหลายคนอยากได้มาก ใช่ไหม ก็แย่งกันซื้อ
อืม
ก็จะมีบางส่วนที่ซื้อ Labubu ไม่ได้ ก็ทำให้แบบตั้งใจที่จะซื้อ Lafufu เลย ก็คือซื้อของที่ ของที่ลอกเลียนแบบ Labubu นี่แหละ แต่ด้วยความที่พอ Labubu ไม่ได้ปุ๊บ Lafufu ก็เลยเป็นอีกอันหนึ่งที่ตอนนี้ก็คนก็ซื้อเหมือนกัน
<chuckles>
นึกออกไหม ใช่
แล้วราคา ถูกกว่า
คิดว่าราคาราคาน่าจะถูกกว่า
ถูกกว่าเยอะ
ราคาน่าจะถูกกว่า น่าจะถูกกว่าเยอะอยู่
อ๋อ
ก็อย่างก่อนหน้านี้ก็มีที่
อา
ยู เค ที่อังกฤษ ที่เขาต้องปิด Pop Mart ไปสักพักหนึ่งเลยมั้ง เพราะว่าคนเปิด พอเปิดปุ๊บ คนก็แห่เข้าไปซื้อ Labubu ทีนี้เขาก็กลัวว่าจะเกิดอันตรายในช่วงนั้น เขาก็ปิด แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาเริ่มกลับมาขายอีกหรือยัง อืม
อืม เหมือนยุโรปจะมานิยมหลังจากทางฝั่งเอเชียเริ่มนิยมมาก ๆ อะไรเงี้ย ยุโรปเพิ่งตามมา
ใช่ๆ
อะ พูดถึง Labubu แล้วเราไปที่คลิปเมื่อกี้กันดีกว่า คุณโปรดิวเซอร์คุณมอส อา เดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปนี้นะคะ ให้คุณผู้ชมสังเกตซิว่ามันมีโบราณวัตถุของจีนตัวหนึ่งเนี่ย ที่คนบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่าหน้าตามันคล้าย Labubu เจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะที่
เฮ้ย แต่ตัวมันคล้ายอยู่นะ
แต่คล้าย คล้ายจริง อันนี้เป็นคลิปแอนิเมชันที่
อืม
ซี จี ที เอ็น ทำนะ ซี จี ที เอ็น ก็มี partner กับ Thai PBS แล้วก็เอาวิดีโอเขามาออก เพราะว่าเห็นว่ามันน่ารักดี อะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่ง ที่ เป็นปรากฏการณ์อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ Labubu คือเจ้าตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ย ตัวเนี้ยนะคะ มันชื่อว่า ตั้งหลู ตั้งหลูเนี่ย จริงๆแล้วเป็นโบราณวัตถุอายุกว่า สองพัน ปีแล้วนะ ตั้งแต่ยุคบรอนซ์ตอนนั้นเนี่ย เขาอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่เมืองลั่วหยางคุณผู้ชม ทีนี้เนี่ยมันก็มีคนไปตั้งข้อสังเกต คนก็ไปเที่ยวปกติเนี่ยแหละ ก็ไปเห็นเจ้าตัวเนี้ยมันตั้งอยู่ เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า เฮ้ย มันเหมือน Labubu มาก คือทรงมันมีหูแหลมๆ หูยาวๆ แล้วก็หุ่น
อืม
หน้ากลมๆ อะไรเงี้ย
คล้าย ๆ มาก <chuckles>
อืม พอนักท่องเที่ยวเริ่มมาดู เริ่มมาโพสต์รูปเทียบกัน อะไรเงี้ยค่ะ หลายๆคนก็ให้ความสนใจ เดินทาง ไปชมเจ้าตัวตั้งหลูตัว
<chuckles>
นี้ <chuckles> แต่คำถามก็คือตั้งหลูคืออะไร จริงๆเขาเป็นเหมือนเครื่องหัวที่ติดอยู่บนหน้าของม้าสมัยก่อน สมัยก่อนคนขี่ม้าใช่ไหม มันก็จะมีแบบ accessory อะไรเงี้ย เจ้าตัวเนี้ยติดอยู่บนหน้าผากแบบม้าอะไรเงี้ย
อืม
อืม ก็ถูกค้นพบ ขุดค้นพบ แล้วเขาก็มาจัดแสดงเอาไว้นะคะ อายุกว่า สองพัน ปีแล้ว เนี่ย จริงๆมันไม่ได้มีหน้าขยับได้นะ อันนี้คือแบบเป็นเหมือนแอนิเมชันที่ เอ ไอ ของ ซี จี ที เอ็น ก็ทำขึ้นมานะคะ ในนี้ก็เล่าเรื่องเนี่ยแหละว่าแบบ เอ๊ะ คนทำไมแบบเจ้าตัวนี้มันก็สงสัยว่าทำไมคนถึงมาเยี่ยมมันมาดูถ่ายรูปมันเยอะมากเลยอะไรเงี้ย เหมือนก็มันคุยกับ อ่า ตุ๊กตาสองตัวในมิวเซียม เนี่ยแหละค่ะ ก็แสดงให้เห็น
น่ารักเป็นว่าคล้ายอยู่นะ ด้วยความที่รูปหน้า ใช่ไหม จะกลม ๆ คุณผู้ชม
อืม
ใช่เปล่า มันก็เลยคล้ายกัน
ค่ะ
แต่มีหูนิด
คุณผู้ชมว่าคล้ายหรือไม่ ส่งเข้ามา ส่งความเห็นเข้ามาคุยกันได้ เราสองคนรู้สึกว่าคล้าย เพียงแต่ว่าหูมันแหลมไปนิดนึง
ใช่ หูแหลมไปหน่อย
นี่ไงเขาทำแอนิเมชันให้ดูว่าเมื่อก่อนนี้อยู่บน ติดอยู่บนหน้าม้า
แต่บางอันก็หูแหลมนะ
เป็น accessory
เนี่ยอันนี้ก็หูแหลม
เออ
แล้วแต่ <chuckles>
หูแหลม <chuckles> นั่นแหละค่ะ เรื่องของลาบูบูนะ อ่ะ วันนี้รายการจะ สามสิบ นาทีแล้ว เดี๋ยวเราลากันไปก่อนคุณผู้ชมวันศุกร์แล้วนะคะ
อุ๊ยวันนี้เพลินมากเลยอะ แป๊บเดียวเองอะ
เร็ว เร็วเนาะ
ใช่ เร็วมากเลย
อืม Happy Weekend นะคะ ก็รายงานว่าฝนตกต่อเนื่องนะ ยังไงก็ไปไหนก็อย่าลืมร่มลืมเสื้อฝนกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ อ่า วันนี้ไหนดูคอมเมนต์ซิ โอเค มันมีบางอันที่เป็นคอมเมนต์ขึ้น แต่ว่าเหมือนมันมีคอมเมนต์เข้ามา แต่ว่ามันไม่มีข้อความอะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณผู้ชมส่งสติกเกอร์หรือเปล่า หรือเป็นส่ง เขาเรียกอะไร ส่งกิฟต์อะ ถ้าส่งกิฟต์มันจะไม่ขึ้น อ่า มีคุณ อันนี้ เดี๋ยวค่ะ พยายามคลิกขึ้นให้ เขียนว่า Good morning Good morning ค่ะ Good morning
Morning.
<chuckles> Happy Friday อ่า วันนี้ลาไปก่อนนะคุณผู้ชม Happy Friday Happy Weekend นะคะ อ่า แล้วก็กลับมาพบกันใหม่วันจันทร์นะคะ แปดโมงเช้ากับเช้านี้ที่ทันโลกเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ